สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมช่อง Moneyonline นะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับผู้ติดตามใหม่นะครับ ในช่องก็จะมีเว็บเคลมกับเว็บบอทให้เพื่อนๆเลือกทำกันได้เลยนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนดูคลิปคลิปไหนอยู่นะครับ หากสงสัยว่าคลิปคลิปนั้นถอนได้หรือเปล่าก็คอมเมนต์มาถามผมในคลิปคลิปนั้นได้นะครับ ผมจะตอบให้ทุกๆคอมเมนต์เลยนะครับ โอเค ก็ก่อนจะไปรับชมคลิปที่ผมจะมาแนะนำวันนี้ ผมก็ขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ โอเค วันนี้ผมจะมาแนะนำเป็นเว็บขุดเหรียญ Dogcoin นะครับ ก็คือเว็บนี้เลยนะครับ โอเค ก็สมัครครั้งแรกนะครับ จะรับโบนัสอยู่ที่ 10 MH ทับ S นะครับสำหรับสายฟรีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการลงชื่อนะครับ หน้าเว็บนะครับ ก็จะได้รับฟรีนะครับ 10 MH ทับ S อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับการลงทุนนะครับ ก็ไม่แนะนำให้เพื่อนๆลงทุนนะครับ ก็เว็บนี้ถอนขั้นต่ำอยู่ที่ 10 Dog นะครับ นี่นะครับ การถอนขั้นต่ำอยู่ที่ 10 Dog นะครับ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเว็บนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นถอนทันทีนะครับ ไม่มีค่าธรรมเนียมนะครับ แล้วก็ค่าบำรุงรักษาฟรีนะครับ การสนับสนุนนะครับ ประมาณนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเว็บนะครับ เพื่อนๆก็ลองมาอ่านดูได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นค่าคอมมิชชั่นนะครับสำหรับการเชิญเพื่อนนะครับ ประมาณนี้ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับ โอเค อันนี้จะเป็น น่าจะเป็นการถอนนะครับ ตรงนี้นะครับ น่าจะเป็นการถอนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในเว็บว่าถอนขั้นต่ำเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในเว็บไปพร้อมกันนะครับ โอเค อันนี้ก็น่าจะเป็นการถอนการฝากนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการติดต่อนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกดที่คำว่าติดต่อตรงนี้ได้เลย ถ้าเพื่อนๆจะติดต่อนะครับ ก็ให้เพื่อนๆใส่ชื่อของเพื่อนๆไปนะครับ อีเมล แล้วก็ชื่อเรื่องนะครับ ก็จะให้เจ้าผู้พัฒนาช่วยเรื่องอะไรนะครับ โอเค ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวผมกลับมาหน้าแรกก่อนนะครับ โอเค มาดูวิธีการสมัครนะครับ วิธีการสมัครเว็บนี้ก็สมัครง่ายๆนะครับ ผมก็ได้สมัครไว้แล้ว เดี๋ยวผมจะมาสอนเพื่อนๆในการสมัครนะครับ ก็ใช้กระเป๋าอะไรในการสมัครก็ได้นะครับ เขาไม่ได้จำกัดว่าต้องใช้กระเป๋าอะไรนะครับ ก็ส่วนตัวผมจะใช้เป็น Faucet Pay นะครับ เพื่อนๆจะใช้เป็น Faucet Pay เหมือนผมก็ได้นะครับก็ให้เพื่อนๆเข้ามาที่คำว่า Deposit ตรงนี้นะครับ โอเค พอเสร็จปุ๊บก็ให้เพื่อนๆเลื่อนลงมาตรงหาคำว่า Dogcoin นะครับ อย่างนี้ให้เพื่อนๆคัดลอกไปเลยนะครับ อันนี้จะเป็นเว็บขุดแบบออฟไลน์นะครับ ตอนนี้มีผู้ใช้งานอยู่ทั้งหมด 40,980 คนนะครับ ที่ออนไลน์อยู่ตอนนี้นะครับ โอเค หน้าเว็บก็จะประมาณนี้ ก็ให้เพื่อนๆเอาลิงก์กระเป๋าที่เพื่อนๆคัดลอกมาเมื่อกี้นะครับ เอามาวาง แล้วตรงนี้ให้เพื่อนๆตั้งรหัสผ่านขึ้นมานะครับ โอเค เดี๋ยวผมตั้งรหัสผ่านสักครู่ อย่างนี้เสร็จปุ๊บให้เพื่อนๆกดเข้าสู่ระบบแล้วสมัครสมาชิกจะอยู่หน้าเดียวกันเลยนะครับ โอเค พอเราเข้ามาเราก็จะเจออยู่หน้านี้นะครับ โอเค ตรงนี้จะเป็นลิงก์กระเป๋าของเรานะครับ ไม่สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ตรงนี้เพื่อนๆใช้ลิงก์กระเป๋าตรงไหนสมัครมา เพื่อนๆต้องใช้ลิงก์กระเป๋านั้นในการถอนออกไปนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอรีสักครู่หนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษ ผมก็ได้สมัครมาพร้อมเพื่อนๆเลยนะครับ พอสมัครมาเราก็จะได้กำลังขุดมาอยู่ที่ เท่าไหร่เอ่ยหาย 10 MH ทับ S นะครับ ก็เขาจะให้เราขุดฟรีเป็นเวลา 1 เดือนนะครับ ก็ 1 เดือนนะครับ ของผมก็เพิ่งเปิดมาเมื่อ 5 นาทีที่แล้วนะครับ ก็ขุดมาพร้อมเพื่อนๆเลยนะครับ ตรงนี้ก็ต่อนาทีนะครับ เราจะได้อยู่ที่ 2,083 ซาโตชิ Dogecoin นะครับ ต่อวัน เราจะได้อยู่ที่ 0.03 ซาโตชิ Dogecoin นะครับ ประมาณนี้ ก็อันนี้จะเป็นของสายลงทุนนะครับ ลงทุนขั้นต่ำ30 Dog นะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอแปลภาษาสักครู่หนึ่งนะครับ ก็ลงทุนขั้นต่ำของ 30 Dog นะครับ เราจะได้เป็นอะไร ก็จะได้กำลังขุดเป็น 100 MH ทับ S นะครับ ราคาอยู่ที่ 0.04 ต่อ MH นะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นรวมค่าส่วนกลางแล้วนะครับ ก็รายได้รายวันเราจะได้อยู่ที่ 0.31980000 ซาโตชิ Dogecoin นะครับ อันนี้ลงทุนอยู่ 100 Dog 300 Dog 1,000 5,000 10,000 นะครับ 10,000 Dog นะครับ 50,000 Dog 100,000 Dog 300,000 Dog นะครับ โอเค ก็การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนยอมรับความเสี่ยงไม่ได้นะครับ ก็ไม่แนะนำให้เพื่อนๆลงทุนนะครับ โอเค เพื่อนๆอย่าลืมนะครับ นี่นะครับ คุณป้อนที่อยู่อีเมลที่ถูกต้องมิฉะนั้นคุณจะไม่สามารถส่งเงินออกจากบัญชีของคุณได้นะครับ ก็จะไม่สามารถถอนได้นะครับ เอาอย่างนี้ดีกว่านะครับ ให้เพื่อนๆกดที่คลิกตรงสีเขียวตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆลบลิงก์กระเป๋าตรงนี้ออกไปเลยนะครับ โอเค เสร็จปุ๊บให้เราใส่อีเมลของเราไปนะครับ โอเค ประมาณนี้ เสร็จปุ๊บ ประมาณนี้ รหัสผ่าน ถ้าเราไม่เปลี่ยนเรากดลบ แล้วก็เอารหัสผ่านที่เราตั้งเมื่อกี้มาใส่ตรงนี้นะครับ โอเค อย่างนี้แล้วกดบันทึกได้เลยนะครับ โอเค เหมือนผมจะใส่รหัสผ่านผิดนะครับ โอเค นี่นะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนก่อนนะครับ โอเค อีเมลนี้ อันนี้เราไม่เปลี่ยนเราลบนะครับ เสร็จปุ๊บเรากดบันทึกนะครับ โอเค Account อัปเดต Account เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค เพื่อนๆอย่าลืมมาตรงนี้ด้วยนะครับสำคัญนะครับ ตรงนี้ถ้าไม่งั้นเราจะไม่สามารถถอนออกได้นะครับ โอเค เรามาดูกันหน้าแผงควบคุมก็คือหน้าแรกนะครับ ตรงนี้ Account การอ้างอิงก็คือตรงนี้จะเป็นการเอาไว้ใส่อีเมลนะครับ ให้เพื่อนๆมาใส่อีเมลกันด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเช็คอ้างอิงรายได้พันธมิตรนะครับเงินฝากถอนออกนะครับ การรอดำเนินการการซื้อที่รอดำเนินการนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สมัครอันนี้ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับ เดี๋ยวเรามาพิสูจน์ไปพร้อมกันว่าสายฟรีถอนได้ไหมนะครับ โอเค ตรงนี้คำว่าส่งตรงนี้ก็จะเป็นการถอนนะครับ โอเค ถอนขั้นต่ำถอนเขาบอกขั้นต่ำในการถอนไม่มีนะครับ ไม่มีขั้นต่ำก็คือ ผมว่าน่าจะเป็นขั้นต่ำนะครับ อันนี้ 0.025 Dogecoin นะครับซาโตชิ Dogecoin ถอน 1 วันเราจะได้อยู่ที่ 100,000 Doge นะครับ วันนึงถอนได้ 100,000 Doge นะครับ ก็ถอนเข้ากระเป๋าที่เพื่อนๆเอาลิงก์กระเป๋าใส่มานะครับ ก็ผมว่าน่าจะขุดประมาณวัน 2 วันก็ถอนได้แล้วนะครับ เว็บนี้ ก็เดี๋ยวถ้าผมถึงยอดถอนขั้นต่ำเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตการถอนให้เพื่อนๆอีกหนึ่งรอบนะครับ โอเคเดี๋ยวสายฟรีมาพิสูจน์ไปพร้อมกันนะครับ ว่าถอนได้ไหมนะครับ แต่ผมไปเจอมามีเพื่อนๆคนหนึ่งที่ลงในช่อง YouTube นะครับ ผมก็เจอเขาก็ ถอนได้นะครับ ก็เว็บเหรียญก็เข้ากระเป๋านะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาพิสูจน์ไปพร้อมกันว่าถอนได้ไหมนะครับ โอเค ตรงนี้จะเป็นคำถามที่พบบ่อยนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆติดขัดตรงไหน ก็เว็บนี้จะเป็นทำใน Google Chrome ก็ได้นะครับ ในอะไรก็ได้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆใช้แปลภาษาแล้วก็มาดูได้นะครับ ว่าอะไรยังไงเพื่อนๆติดขัดอะไรยังไงอยากรู้ตรงไหนนะครับ มาดูได้นะครับ อันนี้จะเป็นการจ่ายครั้งสุดท้ายนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น 100 รายการล่าสุดนะครับ การจ่ายนะครับ โอเคนี่นะครับ ก็มีเพื่อนๆถอนไปนะครับ ก็คือสรุปว่าขั้นต่ำในการถอนนะครับ ก็คือ 0.025 ซาโตชิ Dogecoin นะครับ ของเว็บนี้นะครับ ก็เดี๋ยวถ้าผมถึงยอดถอนขั้นต่ำเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตการถอนให้เพื่อนๆอีกหนึ่งรอบนะครับ โอเค ตรงนี้จะเป็นที่ติดต่อนะครับ ก็คือ support นะครับ แล้วก็ ส่งเรื่องไปนะครับ ก็ support ก็จะเป็นอีเมลนะครับ ส่วนนี้ส่งเรื่องก็ใส่เป็นชื่อเราอีเมล แล้วก็ชื่อเรื่องนะครับ แล้วก็ อธิบายไปนะครับ ประมาณนี้ อันนี้ผมก็ยังไม่ทราบเหมือนกันว่าคืออะไรนะครับ ตรงนี้คือออกจากระบบนะครับ ตรงนี้ โอเค ก็ตอนนี้ผมขุดมาเดี๋ยวเหมือนใกล้จะถอนได้แล้วนะครับขุดน่าจะขุดวันเดียวถอนได้เลยนะครับ ตีซะว่า2วันนะครับ ถอนได้เลยตีซะว่า2วันนะครับ 0.025 นะครับ โอเค ก็ตอนนี้มีคนที่ออนไลน์อยู่นะครับ ประมาณนี้ 40,980 คนนะครับ รางวัลนะครับ รางวัลตรงนี้ผมก็ยังไม่ทราบเหมือนกันว่าคืออะไรนะครับ แต่ขุดฟรีอยู่ได้อยู่ที่ 1 เดือนเต็มๆนะครับ ก็เดี๋ยวสายฟรีมาพิสูจน์ไปพร้อมกันว่าสายฟรีถอนได้ไหมนะครับ โอเค ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ เวลาผมมาอัปเดตการถอนเว็บขุดเว็บบอทเว็บเคม อะไรประมาณนี้เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดนะครับ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ